สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้เดินทางมาถึงอำเภอเนินมะปรางแล้ว ข้างหน้าเป็นเขา ซึ่งเรือเป็นวัดแรกที่เรามาถึง เขาเรียกวัดผาล่าผาลอดถ้ำอะไรสักอย่างไม่รู้นะก็ไม่เคยมานะครับเพิ่งมา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็เดินทางมาแถวนี้จะเป็นถ้ำเป็นเขา ค่อนข้างเยอะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูก่อนว่า วัดแรกที่เราไปนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับมีอีกหลายวัดแต่ผมก็อยากจะไปดูวัดที่มันสวยๆเข้าไปนู้นนะครับ
ไหนดูเขาให้ลูกเขา
วิวซ้ายทีนี้เราก็ไม่ได้เห็นเขาเนาะกล้องจับได้ไหมนู่นนะมองไม่เห็น เออเพราะว่าวางไว้กันหน้ารถเนาะ
อันนี้เขาหิน
ไม่มีคนขึ้น
เขาเรียกเขาหินปูน
นะครับมีหน้าผาสูงเลยเขาใหญ่เยอะมากเลยแถบนี้ นะครับ เป็นที่ ปฏิบัติธรรมนู่นวัดเขาคิปอะไรคิมมินหนึ่งกิโลเออว่ะเออมีแถวนี้เยอะเนาะ ไปถึง อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับก็ จะถวายก่อนเนาะวัดแรกว่าจะได้มีพระสงฆ์จำกี่รูป ถวายยังไงเดี๋ยวจะได้บอกกล่าวตอนนี้เรายังวิ่งเข้ามาในเส้นทางชนบท เป็นเขาอยู่ข้างหน้าตลอดแนวเนาะเนินมะปรางนี่เขาเยอะครับ ถ้ำวัดที่ปฏิบัติก็เยอะ นะส่วนเหมาะที่มีนั่นมีอยู่วัดหนึ่งนะครับมีเหล็กไหลอยู่ในถ้ำเข้าไปข้างในเนาะเดินเข้าไป อย่างนี้ว่าต้องเอาไฟฉายเอาอะไรมาด้วยไม่งั้นเข้าไปข้างในก็จะมืด
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
นะครับ อืมห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย โอ้โหเขานี่สวยมากเลยขวามือนี่ ปีนยังก็อยู่ในประเทศจีนเลย อย่างก็เมืองคุนหมิงเลยอ่ะ โอ้โหงี้ไปตั้งสำนักปรมาจารย์ตักมออยู่ข้างบนน่าจะโอเคนะ อืม โอ้โหเขาทางซ้ายมือก็มีอีกเนาะเดี๋ยวดูอ่ะจะเลี้ยวซ้ายตรงไหนนะ
เลี้ยวซ้าย
ไหน
อ๋อน่าจะเป็นเขาด้านนี้
เลี้ยวซ้ายตรงไหนนี่เหรอ
เขาปูน
โหแล้วไม่เห็นมีป้ายบอกเลยอ่ะ
มันสวนใครว่าวะ
เออ
มันบอกให้เลี้ยวซ้าย
ใช่ไหม
ซ้ายนู่นหรือเปล่า
เนี่ยมันสวนหมดเลยอ่ะ
หรือซ้ายนี่ นี่
น่าจะใช่
นี่วัดวัดวัด
วัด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 
ใช่ใช่
อีกสี่ร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
เอ้าตกลงไปไหนแน่ใช้เบี่ยงไปไหน
นี่
อ๋อเนินเนี่ย
อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่า
นี่ถ้ำลอดเหรอ
เราไม่เคยมาเนาะยังไม่รู้เนาะเราจะไปถ้ำผารอด
มันเข้าได้สองทางมันก็เข้าได้
เดี๋ยวดูนะครับว่าจะไปทางไหนจะเห็นประตูวัดอยู่ข้างหน้านะครับข้างหน้าเป็นหน้าผาสูงเลย เขาเด่นเลยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนเพราะว่าข้างหน้าไม่มีป้ายวัดบอก นะครับจะมองเห็นประตูวัดอยู่ข้างหน้า สองข้างทางเป็นสวน
มีสองทางเข้าแล้วก็เข้าได้
นะครับมีสวนมะม่วงสวนมะปราง เอ่อเนินมะปรางมันต้องมีมะปรางสิเนาะ อืมแต่รู้สึกจะเป็นต้นมะม่วงจะมากกว่า ต้นมะม่วงนะครับหน้าผาสูงเลยข้างหน้าเด่นเลยโอ้โหหน้าขึ้นไปปีนเล่นเนาะ นู่นมีใครปีนขึ้นไปจริงๆเนี่ยเห็นจีวรอยู่บนยอดไหมใครเห็นนะฮะนู่นพระเอาจีวรขึ้นไปติดตรงหน้าผาสูงโน่น จะไปได้ไหมรถชาวบ้านจอดขวางทางข้างหน้าหนึ่งคัน ไม่ได้จอดเนาะแต่เขาวิ่งแบบช้ามากเห็นประตูโบสถ์แล้วครับวัดสำนักนี้ ถ้ำลอดใช่ไหมเดี๋ยวไปดูว่ามีพระกี่รูป
เบี่ยงขวาเล็กน้อยแล้วเลี้ยวซ้าย
จะได้ถวาย อืม ตามมาแล้วนะ จะได้บุญสัมพันธ์กับวัดนี้ไหม เดี๋ยวจะมีถวาย สังฆทานรุ่นแรกหัวโบสถ์สวยเหมือนกันนะ เออมีถ้ำอยู่ข้างหลังนู่น
โอ้ถ่ายรูปนี้สวย
นะครับมองดูดิ
เนี่ยถ่ายไงสวย
เลี้ยวซ้าย
อย่างก็เมืองจีนเลย โอ้โหถ้ำบนมีถ้ำเยอะเลยนะครับนู่นน่ะเป็นปล่องผมว่าค้างคาวน่าจะอยู่ฮะเป็นหน้าผาอะไรไม่รู้เต็มเลย
ถ่ายงี้สวย เดี๋ยวอาจารย์อยู่ตรงนี้ก่อน
อืมวัดนี้ก็ถือว่าเจริญนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป
นะครับ
ให้รถไปก่อนหนึ่งสอง
อืม อ่าให้ชมวิวบรรยากาศเนาะ
สวย
อ๋อนู่นเนี่ยอะไรเนี่ยเขาถ้ำม่วง ป้ายเขาเขียนมีแหล่งถ่ายรูปด้วย
อ๋อทำโม
ถ้ำม่วง
เนี่ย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 โบสถ์เนี่ยทำในโบสถ์เนี่ย
โบสถ์อยู่ตรงนี้
แล้วถ่ายสวยเห็นหน้าผา
อืม
ขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ด้วย
อ่าถึงแล้วเลี้ยวขวาเลย
สวย
อืม
ไปไป
เดี๋ยวต้องไปดูโหมีวิวโอ้ถ้ำอยู่ตรงนู้นเยอะ เดี๋ยวไปดูซิเนาะว่ามี พระสงฆ์กี่รูป นะครับแล้วมีพระไหม จำไหมอะไรอย่างนี้
คุณมาถึงแล้ว
เจ้าวัดน่าจะอยู่วัดนี้
ถึงแล้วเหรอ
อยู่จุตินี้มากกว่า
นี่มีพระอุโบสถอยู่นู่นเลย
น่าจะอยู่กุฏิเนี่ย
เดี๋ยวลงไปสำรวจดูก่อน
แหมพอมาถึงแล้วมึงออกเองแล้วกูยังไม่ทันสั่งให้ออกเลย
อืมอ่ะไปลงไปสำรวจกันดูก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดู นะครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูฐานที่